สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่เดือนก็พาเข้าครัวอีกแล้วเนาะวันนี้นะคะเมนูที่พี่เดือนจะทำเนี่ยก็คือผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยมีอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะก็มีนี่เลยค่ะไข่เยี่ยวม้าพี่เดือนใช้ไข่เยี่ยวม้า3ใบเนาะนี่นะคะ พี่เดือนได้ไข่เยี่ยวม้ามาแบบนี้นะคะแล้วพี่เดือนก็จะปอก ให้เหลือแต่ลูกข้างในดำๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หมูใครจะใช้เป็นหมูบดก็ได้หรือว่าเนื้อหมูก็ได้นะคะแต่ทีนี้อันนี้พี่เดือนใช้เนื้อหมูแล้วก็พี่เดือนก็มาสับเองสับหยาบๆนะคะไม่สับละเอียดมากพี่เดือนจะสับหยาบๆนิดนึงหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ พริกแก้วนะคะพริกแก้วใครจะใช้พริกขี้หนูสวนก็ได้ถ้าชอบนะคะแต่พี่เดือนไม่ชอบเผ็ดมากพี่เดือนก็ใช้พริกแก้วธรรมดานะคะแล้วก็กระเทียมนี่ขอเป็นกระเทียมไทยแบบนี้เนาะกลีบเล็กๆแบบนี้เพราะว่ากระเทียมไทยเนี่ยกับผัดกะเพราเขาจะหอมมากเลยค่ะ นะคะ แล้วก็พี่เดือนเนี่ยเพื่อความไวพี่เดือนก็เอาไปโขลกไว้พี่เดือนจะใช้ครกโขลกนะคะมันจะไม่ใช้เครื่องปั่นนะเพราะว่าการใช้ครกโขลกเนี่ยพี่เดือนมีความรู้สึกว่ามันจะทำให้พริกกับกระเทียมเนี่ยเข้ากันดีแล้วก็ ส่งกลิ่นหอมด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะเดี๋ยวพี่เดือนติดเตาก่อนนะคะ นี่พี่เดือนติดเตาแล้วนะคะพี่เดือนก็เทน้ำมันใส่ลงไป อันนี้พี่เดือนเทน้ำมันใส่ลงไปเยอะพอประมาณเลยนะคะ เทน้ำมันใส่ลงไปแล้วรอให้น้ำมันร้อนค่ะ นี่ค่ะน้ำมันของเราร้อนแล้วนะคะพี่เดือนก็จะทอดใบกะเพราค่ะ อันนี้พี่เดือนทอดใบกะเพราก่อนเนาะ นี่ค่ะพอเราทอดใบกะเพราไปได้สักระยะนึงแล้วเนี่ย ใบกะเพราของเราก็จะเริ่มกรอบแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทอดจนใบเราได้ใบกะเพรากรอบแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ สังเกตดูง่ายๆพอใบน้ำกะเพราของเรากรอบแล้วเนี่ยเขาจะ อะไรอ่ะเริ่มไม่แตกน้ำมันนะคะเขาจะอยู่เงียบๆ เสร็จปุ๊บ นะคะ แค่นี้ค่ะพี่เดือนก็จะตักพักไว้นะคะ ส่วนน้ำมันอันนี้พี่เดือนก็จะเอาออกนะคะเพราะว่ามันมีเศษใบกะเพราอยู่ เดี๋ยวเราเอาไปทอดอย่างอื่นต่อไปเนี่ยมันจะดำนะคะ เราก็ใช้ เปิดเทน้ำมันใหม่ค่ะอุ้ย นะคะ เทน้ำมันใหม่นะคะ รอจนน้ำมันร้อนพอน้ำมันร้อนแล้วเนี่ย ตานี้เราก็มาทอดไข่เยี่ยวม้ากันค่ะ พี่เดือนก็จะใส่ไปเป็นลูกๆนี้เลยนะ นี่นะคะพี่เดือนก็จะค่อยๆคนของเขาไปเงี้ยนะคะเรื่อยๆทอดไป จนกระทั่งไข่เยี่ยวม้าของเราเนี่ยกรอบนะคะ นี่นะคะเราก็จะเป็นอย่างนี้นะ เราก็ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะคะทอดให้ทั่วๆลูกเลยนะคะเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ มีดก็ได้มีดดีกว่านะพี่เดือนก็คือจะผ่าเนี่ยค่ะ ผ่าไข่เยี่ยวม้าเขาให้เป็นแบบนี้ค่ะ นิดน้ำมันนิดๆนะคะพี่เดือนก็ใส่น้ำมันเล็กน้อย เสร็จปุ๊บพี่เดือนก็เอาหมูค่ะลงไปผัดเลย หมูลงไปผัดนะคะ เสร็จปุ๊บพี่เดือนก็ใส่พริกค่ะ เดี๋ยวมันยังไม่แห้งพี่เดือนก็ใส่ไปให้หมดเลย เดี๋ยวมีเพราะเดี๋ยวเรามีไข่เยี่ยวม้าด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จปุ๊บพี่เดือนก็ใส่ปรุงรสค่ะ พี่เดือนจะใช้น้ำตาลทราย น้ำมันหอย หรือว่าถ้าใครจะใส่ซีอิ๊วหวานก็ได้นะคะมันจะออกสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ แต่อันนี้พี่เดือน ที่บ้านไม่ค่อยซื้อซีอิ๊วหวานใช้ค่ะเพราะว่าเมนูที่ใช้ซีอิ๊วหวานนี่ในเดือนพี่เดือนจะไม่ค่อยทำกินกัน อันนี้ใส่ผงปรุงรสนิดนึงแต่พี่เดือนจะไม่ได้ใช้ผงชูรสเนาะพี่เดือนจะใช้เป็นพวก รสดีเป็นคนอเป็นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพี่เดือนไม่ใช้ผงชูรส เพราะอันนี้มันจะให้รสชาติกลมกล่อมกว่าแล้วก็ เสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอา ไข่เยี่ยวม้าที่เราทอดไว้ใส่ค่ะ นี่ค่ะคลุกเคล้าให้ทั่ว หรือถ้าใครชอบให้มันแฉะๆหน่อยก็ใส่น้ำลงไปหน่อยได้นะคะ โอ้ยกันแมงวัน นี่ค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ทั่วแค่นี้ค่ะ แค่นี้ค่ะก็เสร็จแล้วผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าเรานะคะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ
นี่นะคะเราก็เอาผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าเรามาตักใส่จานเลยนะคะนี่ค่ะพี่เดือนก็จะเลือกจานมาแล้วก็ตักใส่จานแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตักใส่ไปให้หมดเลย นะคะ ถ้ายังไงเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำทานกันเองที่บ้านก็ได้นะคะนี่ค่ะพอพี่เดือนตักใส่จานเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ปุ๊บพี่เดือนก็ใช้ นี่ค่ะใบกะเพราที่เราทอดไว้นะคะเอามาโรยข้างบนกะเพราที่เราทอดไว้เนี่ยเขาก็จะหอมๆนะคะแล้วก็กรอบด้วย นะคะซึ่งมันเข้ากันมากเลยกับการผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าของเราค่ะเนี่ยค่ะ นี่ ปักโรยไปให้ทั่วเลยนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็น่าทานดีมีประโยชน์เนี้ยก็ลองเอาไปทำกันดูได้นะคะนี่ค่ะผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าง่ายๆเองค่ะ
นี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะเสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ